กบมารีวิวกบในเหรอมิสแกรนด์นครศรีธรรมราช ครับเรามาอยู่ที่ เอาไป
มึงก็ไม่บอก
สวัสดีครับทุกคนพบกับรายการกบมารีวิวกบไหนเหรอนะฮะก็กบนี่แหละฮะแต่กบไหนเนาะก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระนะครับแล้วก็ไปไหว้ไอ้ไข่ที่นครศรีธรรมราชนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ ร้านดีนแอน อะไรสักอย่างนะฮะนะคือทานข้าวเช้าก่อนนะเราจะรอสมาชิกนะครับ มารวมกันแล้วก็ไปเช็คอินแล้วก็บินไปเดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับผมสำหรับสายมูคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ
อันยอง
โอเคก็สมาชิกมาถึงแล้วนะครับรอบนี้มีไหมอันนี้ก็คือคุณเปิ้ลนะครับอันนี้คุณฟินนะฮะเราเรารอใครอยู่เอ่ย
Hi รออีจันค่ะรออีแจน
อีอีแจนยังกำลังเข้ามาฮะวันนี้ก็เกือบแม่เยาวินแม่เยาวินรอบนึงแล้วนะเพราะว่า <laughs> วุ่นวายกับการเช็คอินเหลือเกิน
เออ
<laughs> ก็เป็นบทเรียนนะว่าต่อไปนี้จริงๆ
เชื่อกูมึงหนีไปดอกหนีไป
หนีไปพึ่งหนีไปพึ่งหนีไป
ไปลูก
ไม่รู้ว่ามึงไปหาดูเอาเองใน Traveloka อีดอก
เออ <laughs> ใหม่มากเลยจริงๆโอเครออีแจนกันนะคะเราจะมาดูตัวเด็กกันว่า
มาแล้วค่ะอีแจนมาแล้วค่ะมาแล้ว
มาแล้ว
อีนี่ตายยากชิบหายเลยไหน
ค่ะ เสื้อเหลืองค่ะ
เขาเขานักเขานักกันใส่เสื้อขาวปะ
เดี๋ยวนะเขานัดกันใส่เสื้อขาวขาว
เขาได้ก็ อ่าอีแจนมา
ขาว
ขาว
เหลืองอ่ะ
ขาว
เดี๋ยวมึงดูเพื่อนกู
ขาว
มึงดูยืนหนึ่งมากอ่ะ
ยืนหนึ่งเรื่องแบบไม่เข้าพวก
โอ้โหเขาผ่าน
อ
โอ้
การใส่เสื้อเอาอะไรของเพื่อนมานะเอา
า
อันนี้คือตัวเด็ดเลยค่ะตัวจี๊ดของกลุ่ม
เขาใส่นี่ไม่ได้อ่านไลน์เหรอ
กลุ่มไม่อะไรกลุ่มเหรอวะ
ไม่มันไม่ค่อยอ่าน
เออก็จริง สวัสดีค่ะคุณแจน เขานัดกันใส่เสื้อขาวไม่ใช่เหรอเพื่อน
เอาเจน
มึงไม่ได้อะไรกลุ่มใช่ไหม
ไข่ไง
โอ้โหไอ้ไข่ไหมสีไข่ไหม
ขาวไข่ ขาวไข่ว่ะเอออ่ะเดี๋ยวไม่เข้าธีม
อ่ะ โอเคนะคะคุณแจนก็เลยได้เข้ามาถึงอาทิตย์นะจุดๆนี้แล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไป
ไม่รอใครเลยค่ะรอแจนคนเดียว
ยืนหนึ่งสวัสดีครับทุกคนเราก็ถึงสนามบินนครศรีธรรมราชเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมสมาชิกนะฮะ กำลังเดินไปเข้าเกต <laughs> นี่นะฮะ ขอตามมาดูกันนะคะวันนี้ว่าจะไปทำเดี๋ยวเราจะไปรับรถกันนะคะคุณพรไปรับรถที่ไหนนะ
อ่าดีมากเลย อันนี้
เออ <laughs> ยังไม่ถึงเลยดีมากเลยว่า
ไม่เป็นรถที่น้องมิ้นอ่ะเขาอะบอกมา
เออน้องนี่เลยจ้าครัวลานบินนะฮะขึ้นมารับรถที่นี่เลย ที่นี่เลยนะฮะ นี่เรามาถึงนครเราก็ต้องแบบมาแบบมิสแกรนด์นะฮะเป็น กบมารีวิวกบในเหรอมิสแกรนด์นครศรีธรรมราชนี่ เราก็จะไปไหว้ไอ้ไข่กันเป็นสถานีแรกนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันนะว่า ว่ายังไงแก้บนยังไงเพราะว่าวันนี้สายมูมาเต็มเลยนะฮะ อันนี้ก็คือสายมูเออการเข้าเกียร์รถนะฮะเพราะว่าแบบเออปกติครับเออฟาสไปเลยกูจะถึงไอ้ไข่ไหม <laughs> เออ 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 โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ร้านนะครับที่ ซื้อประทัดนะคะไปไหว้ไอ้ไข่นะครับ นี่นะฮะก็คือแวะก่อนถึงนะครับผมชื่อร้านจงใจพรหมาพารวยนะฮะก็ทุกคนสามารถแวะมาซื้อได้นะครับก็คือทั้งเป็นในส่วนของ ไก่ที่จะไปแก้บนนะครับผมประทัดนะครับผม ต่างๆนะครับ แล้วก็ไก่นี่ครับราคาคือตามนี้เลยนะครับผม
อะไรอะไรก็ได้นะ
ออนไลน์ได้นะครับตรงนี้โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึง วัดแล้วนะฮะตอนนี้กำลังจะลงรถคือคือแบบวัดใหญ่มากนะฮะ คือก่อนว่าสวัสดีครับตอนนี้ก็คือถึง ถึงที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่แล้วเรียบร้อยนะครับผมเนาะตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้แล้วก็จุดประทัดกันนะครับ ก็ตอนนี้สมาชิกทุกคนก็พร้อมกันเรียบร้อยนี่ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เนาะก็มาถึงแล้วนะครับในส่วนของวัดไอ้ไข่ที่เราจะมาไหว้แก้บนกันนะครับผมแล้วก็มาขอพรนะครับตรงนี้เดี๋ยวมาดูบรรยากาศในวัดกันนะครับตรงนี้ โอเคเราถึงสถานที่สักการะไอ้ไข่แล้วใช่ครับ ก็นะครับก็ทุกคนวัดมือมีการวัดไข้นะครับแล้วก็ใส่แมสทุกคนนะครับ ก่อนเข้าในส่วนของตัววัดไอ้ไข่นะ เราวางของตรงนี้นะครับผมแกะของกันตรงนี้นะครับเพื่อบูชาไอ้ไข่นะครับจะเอาของมาวางไว้ก่อนนะครับแล้วก็วางตรงที่วางไว้ก่อนพอวางเสร็จปุ๊บ ไปไหว้ไอ้ไข่ข้างในแล้วค่อยเอาประทัดไปจุดข้างนอกนะครับตรงนี้ ใช่ เราก็จะมาซื้อดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้เพื่อไหว้ไอ้ไข่ข้างในนะครับผม แล้วก็ไหว้ขอพรข้างในนะครับตรงนี้ ไอ้ไข่กันครับ นี่คือไหว้พระอยู่ ไหว้ขอพรแล้วก็ก็จะอธิษฐานตามที่ขอตรงนี้ แล้วก็องค์นี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็รอเขา จุดประทัดนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวพี่เขาไปจุดประทัดแล้วแก้บนแล้วเรามาดูกันนะครับ ว่าจุดเป็นเสียงเป็นยังไงบ้าง อันนี้หลายหมื่น น่าจะเป็นแสนนัดได้ เพราะว่าหลายคน ไม่ก็
แหวกปุ๊บ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็จุดประทัดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทุกคนก็ขอพรแก้บนอะไรต่างๆนานากันเรียบร้อยทุกคน นะครับ ก็เดี๋ยวเรา จะออกจากวัดเจดีย์นะครับผมเพื่อไปที่โรงแรมนะครับ แต่ก่อนถึงโรงแรมเราจะไปทานข้าวกันก่อน ไปทานข้าวร้านไหนจ๊ะ
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้ เดี๋ยวเราพาไปดูมีของทำร้านที่เป็นอาหารใต้แท้ๆเยอะๆบดๆ ครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแรกนะครับสำหรับการไหว้ไอ้ไข่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนวัดเจดีย์นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมแล้วก็ติดตามกันอยู่นะครับผมอย่าลืมกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดไลค์สำหรับคลิปวิดีโอกบมารีวิวกบไหนเหลือทั้งตัว YouTube Facebook แล้วก็ Instagram กบชายด้วยนะครับยังไงอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปตะลุยนครศรีธรรมราชต่อครับ และสุดท้ายนะครับ ขอบคุณเรนาต้าออร่าพัฒนะครับผม สนใจติดต่อที่ ไอ จี หญิงจอยได้เลยนะครับ